สวัสดีครับผมอยู่กับผม KoZaaa Tv เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Kamen Rider Blade นะครับผมตอนที่สองแล้วนะครับผมโอ้โหหลังจากผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลย ก็หลังจากตอนแรกนะครับผมเล่นเป็นเคนสกิคาซึมะหรือ Kamen Rider Blade ไปแล้วใครไม่ดูกด i บริเวณบนขวาได้เลยนะครับ มาวันนี้เรามาเล่นคุณทาจิบานะครับผมผู้เฝ้ามองครับ Kamen Rider Garren ครับผม ระดับเต็มเฮชิน
言ってるよ。
Undead อะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้วะ เพราะบางตัวผมลืมหมด Stage หนึ่งครับผม
君は何のために戦っている？
มา round one fight ครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ยเกือบไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันไม่ตายสำรอง หลบได้ไหมโอ้หลบไม่ได้ครับผม มัน เกือบครับผม อุ้ยไรเดอร์พันไม่โดน ไม่ตายสำรองก่อนครับ มา หลบได้ไหม หลบไม่ได้อยู่ดี ไม่ตายเลยครับฟิวชั่นแจ็คครับผม ยิงยิงยิง เรียบร้อยครับผม มา round two fight อืออือยิง โอ๊ย หลบอีกมีหลบอีกเหรอยังมีหน้าหลบยังมีหน้าหลบเหรอไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับ โอ้โหตัวนี้อะ ผมว่า X ดีกว่า โอ้โหหลบไม่ได้ครับผม นิดเดียวครับบาดเจ็บเล็กน้อยอือ ไม่ตายเลยครับฟิวชั่นแจ็คครับ ยิงยิงยิง เรียบร้อยครับผม โอเค winner ครับผม มาครับตัวต่อไปจะเจอใครครับผม
来い。
ขออภัยนะครับผมเป็นหวัดเล็กน้อยนะครับผม
俺が相手だ。
โอคาริสร่าง Evolution ร่าง วาย คาริสด้วย อ่าล้อวันไฟ โหร่างขั้นสุดยอดของมันด้วยครับผม อืมอืมร่างขั้นสุดยอดของมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหืออือหือโหดอะ ยิง เข้ามาทำไมเข้ามาทำไม เออไรเดอร์พันอีกที อืมตีลังกาเตะแล้วก็ Fusion Jack ครับผมไม่ตายครับ กด X ครับผม จะได้อะไร หลบไม่ได้อยู่ดีครับผม Round two fight มาลุยกันต่อครับ อืมอืมยิงครับผม อืม combo เรื่อยๆครับผม อุ้ยอุ้ย อืมตีลังกาเตะอีก อืมยิง ไม่ตายครับผม เตรียมตัวครับผม สวยครับผม
俺は俺の道を行くだけだ。
โอเควินนาครับผม มาครับตัวต่อไปจะเจอใครครับ
俺は俺の力を証明するために戦う。
stage สามเจอใครเนี่ย Undead อะไรวะ Undead น่าจะแมงวีนะ มาแล้ว one fight ผมจำผิดจำถูกก็ขออภัยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโหดไปถึงไหน จะโหดไปถึงไหนแล้วพี่ อือ อืมตีลังกาเตะ และไม่ตาย Fusion Jack ครับผม อุ้ยมันหลบลืมกดครับผมไม่ทัน เออขอโทษครับลืมกดครับผม กดไม่ทันครับเมื่อกี้ Round two fight ขออภัยนะผมกดท่าไม่ตายไม่ทันฮะ โอ้ย ลุกมาเซ อืม อืม ตีลังกาเตะอีกทีและไม่ตายครับผม เอ็กก่อนครับผม เรียบร้อยครับผม โอเควินนาครับผม รอบแรกกดท่าไม่ตายไม่ทันก็ขออภัยนะครับผม มาตัวต่อไปจะเจอใครครับ
俺は俺の力を証明するために戦う。
stage สี่ครับผม อะไรวะ น่าจะ undead แมงมุม แล้ว one fight อุ้ย อืมอืมอืมยิงก่อน อุ้ยอุ้ยเอาไป หันหลังพอดี อืม อืม ตีลังกา ยิง ลุกมาเด้ อุ้ย อือหือโอ้ย เล่นสัก combo เลย Fusion Jack เลยดีกว่า ไม่ตายครับผม ไม่รอดครับผม ล้อมทูไฟ เออเออเอาไป เออเออเออต่อยเข้าไป อุ้ยบล็อกได้บล็อกได้ครับผม เออไม่ตายเลยครับผม สามเหลี่ยมครับ สวยครับผม โอเค winner ครับผม มาตัวต่อไปเจอใครครับผม
お前が戦う理由は何だ？
โอ้ Final Stage แล้ว ด่านมืดด้วยเจอใครวะ โอ้คาริส
ギャル。
เจอคาริสครับผม มาลาวันไฟครับผม อืมอืม ไม่เออไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ๊ยโดนโดน มันก็มีการเหมือนกัน มันจะโหดเกินไปแล้วเอ๊ะใครจำชื่อตัวละครคาริสได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมใครเป็นแฟนมาเรเดอร์เบดนะครับผม ผมผมลืมบางตัวครับหลบได้ครับผม มีบางตัวลืมก็ขออภัยนะ เออเออ ฟิวชั่นแจ็ค ครับ ล้อมทูไฟครับผมมาดูกันต่อฮะ โอเคมาโอ้ย โดนโดนเล่นเลย หากมีเสียงใครเข้ามาแทรกก็ขออภัยนะฮะ เสียงตาผมก็ขออภัยนะ มาลุยต่ออืมยิงเลยครับ อุ้ยอุ้ย โดนอีกละ combo ว่ะ combo เลยคุณผู้ชม คาริสเก่งอ่ะ หลบได้ครับผมหลบได้จ้าหลบได้จ้า ไม่ตายเลยจ้าของจริงอยู่นี่ครับ ลุยเลยนะครับ จริง โอ้ยหลบได้อีกไม่หลบมีหลบมีหลบเหรอ มีหลบเหรอฮะ ทีเดียวพรวดเลย
恐ろしいやつだ。
โอเค winner ครับผม
戦ってわかる。
โอเคนะครับก็จบสำหรับ Kamen Rider Garren ในเกม Kamen Rider Blade นะครับผม มาคลิปนี้นะครับผมขอกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดแชร์ Subscribe กันมาเยอะนะครับผมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมโอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ